Hollywood Game Night Thailand Super Champ
มาสนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง MONO29 แห่งนี้เราจะได้มาสนุกกันเพื่อการกุศลนะฮะและแน่นอนครับ ทีมของพวกคุณจะได้เล่นก่อนเพราะคะแนนคุณนำไปก่อนแล้ว
จ้า
เกมที่เตรียมไว้ให้ครับส่งผู้โดยสารให้ดีไปไหนดีครับ
ไปไหนดีครับ
ไปไหนดีครับนะฮะก็ต้องบอก
ไปทาวน์อินทาวน์ครับ
นี่แผนที่
แผนที่
ความลับของ
ดีเลยเอาเหรอ ก็ถามไปไหนดีครับ
ไปไหนดีครับตะกี้เปิดมา ออร่าจับมากเลยนะครับ ในนั้น
บอกนี่ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ไม่ใช่หอย
บอกแล้วว่าให้เลิกแล้วนะมีลูกอ่ะ แล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันมันทักกันลำบาก
ขอบคุณเจอกัน
อยู่อีกนะ
ไม่ใช่อะไร คุณแม่เขากลัวว่าจะเจอเขา
แอปเด็กอยู่กับแขก
แต่ก่อนที่เราจะแข่งขันเล่นเกมแท็กซี่ในตำนานของเรา
หิวว่าหิว
ถ้าใครหิวผมมีมาม่า standby พวกคุณทานกัน
จริงเหรอ
ปกติชอบทานรสอะไรกันบ้างอ่ะแล้วแต่คน
ทัฟเฟิลอยากกินทัฟเฟิลอ่ะ
คุณรู้ถึงเรื่องของรสชาติของมาม่าโอเคเหรอเนี่ย
อยากกินหม่าล่า
หม่าล่าก็ดีนะหม่าล่าเนื้อหม่าล่าเนื้อใช่ป่ะ
ฝั่งนู้นอยากกินหมาใน
เดี๋ยวนี้หมาในกินกันเองแล้วเหรอฮะเนี่ยโอเควันนี้ผมบอกให้นะครับว่ามาม่าโอเค2รสชาติใหม่ที่มีความอร่อยสุดขั้วมีแล้วในรายการของเรา standby ไว้สำหรับพวกคุณอยู่ทางด้านนู้นเลยเห็นไหมฮะ นี่ทั้งสองรสชาติเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานต้องลองแล้วนะครับไม่ควรที่จะตกเทรนด์นะครับความอร่อยของมาม่าโอเคนะครับที่เขาได้รังสรรค์เมนูความอร่อยมาให้ทั้งรสมาล่าเผ็ดซ่าชาลิ้นซุปกลมกล่อมกลิ่นหอมเครื่องเทศเข้ากันดีกับเส้นมาม่าโอเคที่หนานุ่มนะครับผมส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั่นก็คือรสเห็ดทรัฟเฟิลทำจากวัตถุดิบชั้นเลิศหอมแรงแทงจมูกเลยทีเดียวนะครับโดยหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านค้าชั้นนำและก็ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศหรือว่าจะสั่งผ่านทางช่องทางออนไลน์สาพัฒน์เดลิเวอรี่ก็ได้เหมือนกันรีบหาซื้อติดบ้านไว้ได้เลยขอบคุณมากนะครับ <laughs> ทีมพวกคุณเล่นก่อนนะสำหรับเกมนี้หัวหน้าทีมคุณให้ใครขับรถ เพราะ
ถ้าคนขับรถที่ดีแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยฮะคุณบอลฮะเชิญฮะ
ไม่ได้เล่นก่อนทำไมไม่ได้เล่นให้ผมขับเอ๊ะปกติก็ต่างคนต่างไปไม่ใช่เหรอก็ต่างคนต่างไปไม่ใช่เหรอ
ที่เหลืออยู่อีก3ท่านมายืนตรงนี้เลยครับสื่อสารกันให้ได้เขาตอบถูกได้คะแนนทันทีพวกคุณทำได้ดีมากๆ
ทาวอินทาว นี่ธาราวดี คนนี้พี่คนนี้
คนนี้ก็รู้
เย็นตาโฟเย็นตาโฟที่อร่อย
อย่าเล่นอย่าเล่นอีกเลยพร้อมเตรียมตัวไปไหนดีครับเริ่ม
ไปไหนดีครับ
เยาวราชเยาวราช
ไปไหนครับ
ลอดช่อง
วัดเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านดีๆสิ
อ่านผิดอ่าน นครปฐม
ช่วยกันอ่านช่วยกันอ่านไปดิ
นครปฐม
นครปฐม วัดเจดีย์
อ่านวัดเจได้ไงวะ
ไว้ไปออกกำลังกายอะพี่
สวนลม
ถูก
พี่แต่ก่อนอยู่ตรงข้ามร้านพี่อะที่ข้ามมา ที่ข้ามมา
เรือพญา
เรือพญาถูกต้อง
ไปไหนครับ บา ไหล
ปากอะไร
ปากไหล
ปากอะแถวปากอะ
ปากท่อ ผมไม่ปาก
บาบาบา
บา
ไหลปากบา
เป็นบึงอะ
บึงบลบา
โอเปลี่ยนคันเลย โอเปลี่ยนคันเลย
ยากอะ
โอเกตกอเกต
กอเกตทำอย่างนี้
เอาไว้ไปศึกษาหาความรู้พี่ ไว้ไปศึกษาหาความรู้
พระจำลอง
ไม่ใช่ feel คล้ายๆอย่างนั้นเป็นแนวแบบว่าโอ้โหยากกว่าไม่ได้ว่ะพี่
อันนี้ไม่เอา
ยากยากยาก
เฮ้ยเอาคะแนนเนอะไม่เอาฮาเนอะเฮ้ย
ยากยาก
โอเค ไปนี่
โอ้ยไปไหนก็ไป
ศาสนาที่มีอะไรบ้างศาสนามีอะไร
พุทธ
อ่ะขึ้นต้นด้วยพุทธ
พุทธ
เป็นถนนมี
พุทธบูชา
ไม่ใช่มีพุทธหนึ่งพุทธสอง
พุทธพฤหัส
พุทธไม่ใช่พุทธอะไรล่ะถนนอะไร พุทธอะไร
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลสายอะไร
สายสี่
สายสี่ได้ไป ทำอะไรทำอะไร
กอเกตกอเกตบางไปบางไป
ไม่ใช่
เราทำอะไรอยู่ ไม่ใช่อีกครั้งซอยอะไร
ซอยกำ
ซอยกำอะไร
ซอยกำกำบัด ซอยกำนันแมน
ซอยกำนันแมนได้
อยู่อิตาลีพี่
กรุงโรม
ใช่
คนตายอ่ะแล้วเอาไปไว้ไหนเราไปไว้ไหน
ไปไว้วัด
บ้านป๋องบ้านป๋อง
วัดมีอะไร
วัดมีศาลา
ศาลานะอยู่ในเมืองที่เคยมีโรงหนังอ่ะ
ศาลาเฉลิมกรุง
ถูกต้อง
โบท็อกละลาย กระดกเหล้า
กระดกอะไรฮะ
ที่ถ่ายมา
ที่ถ่ายมา
ที่จะชวนไปอ่ะ
อ๋อเบียร์
ยี่ห้ออะไร
ลีโอ
ลีโอสยามไงลีโอสยามไง
ลีโอไม่ใช่ลีโอดีโอ ไปไหม ลีโอสยาม
คืออยากจะบอกว่า
ลีโอสยามลีโอสยามพี่หอมลีโอ
ไม่รวมหนูนะ ไม่รวมหนูคนเดียวนะ ขึ้นรถผมมาเนี่ยที่ขึ้นรถผมมาไม่รวมหนูนะ ควายล้วนๆ
นี่ไงนี่ไง
ไม่มีวัวผสม
เบียร์อะไรยี่ห้ออะไร
ลีโอสยาม
แล้วเนี่ย อันนี้อะไร
บ่า
ลอดช่องอ่ะลอดช่อง
วัดเจด โทษนะไอ้วัดเจดี
อ่านไม่ออกเหรอ
จริงๆเป็นแท็กซี่นะ
เฮ้ย คุณด่าลูกค้าไม่ได้นะครับ
ไอ้นะ
ผิดกรบนะฮะ
กรบ
ไม่ต้องกรบนะครับ คุณด่าลูกค้าไม่ได้นะครับ
เรียนมาน้อย
เรียนน้อยนอนน้อย เล่นซอยกำนันแมน
เอาซอยไปล่ะซอยแล้วกำไปล่ะ
ก็บอกเฮ้ยไปห้างซื้อของครบได้บัตรอะไร
แล้วซอยทำไง
ฮะ
ซอยก่อนสิ
ก็รู้แล้วกำนัน
ไม่เป็นไรคุณอย่าเสียใจเพราะว่าจริงๆคุณได้ไปแล้ว
คนอย่างมานี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตะกี้9บวกไปได้อีก7ที่นะครับเป็น16คะแนน อ่ะคราวนี้คุณต้องคิดหนักแล้วนะ ทีมของนางเอกต้องคิดหนักแล้วว่าเราจะเล่นอย่างไรให้ได้คะแนนน้อยสุดเพราะเราจะแซงเขาแล้วนะ
อ๋อเล่นให้ได้คะแนนน้อยสุด
ต้องเล่นให้มันได้เทปได้ฟุตโดยที่ประคองฝั่งนู้นด้วย
ด้วยกันไปด้วยกันให้ลุ้นๆเดี๋ยวนะคะยังไม่จบเลยอะเรื่องการอ่านหนังสือ
มันแข่งเกม
คนเรามันพลาดกันได้ เขียนก็เขียนยากเกิน คนมันอ่านมาน้อยอะ ก็มั่นใจเลยทะเลจอจานต้องเจ็ดแน่
ก็ช่องอะไรก็ช่องอะไรแล้วก็วัดเจดนะ
วัดเจด
วัดเจดี
อันนี้ผิดจริง
เขาถามว่านครปฐม วัดเจดีไม่ได้อยู่นครปฐมนะ อันนั้นองค์พระปฐม
ใช่
อะไรวัดเจดอยู่ไหน
วัดเจดวัดเจดี ถ้าวัดเจดถ้าวัดเจดฟังเอาเป็นความรู้วัดเจดอยู่สมุทรสาคร นะเราช่องวัดเจด
ว่าวัดเจดีอยู่ไหน
วัดเจดีมันมีเจดีหอยเจดีหอยมันจะอยู่ทางไปสามโคกปทุม
อ่ะแล้วดีโอสยามคือใคร
คือใคร
สยามสแควร์ดีโอสยาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่คนละ
บางลำพู
อยู่แถว
บางลำพู
ไป search Google Map ไปพวกจะเล่นเกมแล้ว
ให้ใครขับครับ
เดี๋ยวส่งคนขับคอสเพย์ไปค่ะ
โอเคคุณต้นหอมครับคุณเป็นคนขับที่เหลืออยู่3คนเข้าแถวทางนี้เลยฮะพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มครับไป
วัดที่เราไปไม่ใช่อะไรที่เราไปซื้อของตกแต่งบ้านที่อยู่แถวบางนา
อีเกีย
เดี๋ยวนะที่ใหญ่ๆแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเจ้าหญิงอยู่ในอะไร
ปราสาท
ปราสาท
พนมรุ้ง
ใช่
ปราสาทพนมรุ้ง
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ปราสาทอะไรสักอย่าง
ปราสาทหอยปราสาทหิน
ปราสาทหินพนมรุ้ง
ปราสาทหินพนมรุ้ง
อ้าวได้
เป็นที่ที่มีดิวตี้ฟรีอยู่ข้างในครับ
อ๋อคือคิงพาวเวอร์
ชื่อ
สนามบินสุวรรณภูมิ
ตรงนั้นเรียกว่าอะไรครับอยู่ในเมือง
รางน้ำ
อะไรครับ
ซอยรางน้ำ
ซอยรางน้ำได้
นี่คนนี้เป็นเจ้าของอะไรอยู่ตอนนี้ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเขาก่อนที่มีเป็ดเลี้ยง
วินฟาร์ม
วินฟาร์มได้
สุดยอดงานวันไหลที่ไหน
วันไหลพัทยาค่ะ
พัทยา
พัทยาเหนือพัทยาใต้
พัทยาเหนือได้ครับผม
ไปเที่ยวครับไปฮ่องกงแล้วไปอะไรครับ
ไปฮ่องกงไปมาเก๊าไต้หวัน
มาเก๊า
แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ที่ไหนแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ที่อังกฤษไม่อเมริกาโรงเรียนฮาร์วาร์ดฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์
เวลาเข้าบ้านต้องเข้าอะไรคะ
เข้าประตูบ้านประตูน้ำประตูดินประตูเมืองประตูท่าแพ
ประตูท่าแพถูกต้องครับ
เราไปอันนี้นะครับไปเวลาไปที่
ไปไหว้พระไหว้วัดไหว้
วัด
ค่ะ
อะไรวะ
วัดไม่ไปแล้วค่ะไม่ไปแล้วค่ะ
เวลาเราไปเกาหลีเราต้องนั่งรถไฟไปอะไรจังหวัดหนึ่ง
ไปจังหวัดอินชอนโซปูซาน
ปูซานถูกต้องครับ
อยู่แถวแยกคอกวัวที่อยู่ตรงกลางตะงานเลย
ข้าวสารราชดำเนิน
ไม่ตั้งเป็นแบบตรงกลางวงเวียนตรงนั้นอะ
เสาชิงช้า
ไม่รู้จักอ่ะ
ราชวิถี
ราชวิถี
ไม่ใช่
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
เราต้องการอะไรในการเลือกตั้ง
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อยู่อังกฤษนะครับเป็นกลมๆแล้วมีหินตั้งๆเยอะเลยครับอยู่อังกฤษครับ
อังกฤษ
หินตั้ง
โซนเฮนโซนเฮน
โซนเฮนค่ะ
เวลาเราปวดเราต้องไปไหน
ไปหาหมอโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอันนี้อะไร
โรงพยาบาลศีรษะโรงพยาบาลหัวหัวเฉียวค่ะ
หัวอะไร ไปจ่ายกับข้าวที่ไหน
ตลาดค่ะ
ตลาด1 2 3
ตลาด4
4อะไร
มุมเมือง
เวลามีสี่แยกแล้วขึ้นอะไรครับ
ขึ้นสะพาน
สะพานเนี่ยครับ
สะพานควาย
สะพานควาย
โอ้แต่เก่งจริงพี่ออมเก่ง
ไม่แต่เสียดายเขาสุดท้ายนะคือสะพานถ้าชี้ตรงเนี้ยพี่ตอบเลยสะพานควายสะพานควาย
ขอแย้งนิดนึงครับ
สะพานควาย
จบอ๋อถ้าไปอย่างนี้จบเลย
ทีมคุณได้ไป7ที่ทีมนี้ได้ไป13ที่
โอ้ยเก่งไปเก่งไป
ตอนนี้นำไปก่อนเลยครับ21-16 คะแนนช่วงหน้านะครับเราจะย้ายไปที่สวนหลังบ้านของผมนะครับกับเกมนี้ครับตบติดตอบสักครู่เดียว
นั่งดีๆนั่งดีๆดูเด็กด้วยดิดูเด็กด้วย
อะไรจะหยุดอะไรจะหยุด
เล่นแต่ไข่บูมไม่เล่นกับเจ๊คิมเลย
มีซิงเกิลออกมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดังโบ๊ะเสียงดังโบ๊ะเลย
พี่บูม คุณคือไอ้บูม นึกว่าอยู่ซาฟารีเวิลด์เล่นโชว์แมวน้ำ แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับกับการแจกรางวัลในแคมเปญสุขภาพดีมีโชคกับดอกบัวคู่ นี่เราเข้าสู่เดือนสุดท้ายนะครับของการแจกโชคจากดอกบัวคู่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ส่งชิ้นส่วนมาต้องรีบส่งกันแล้วนะครับยังทันอยู่ยังทันอยู่และตอนนี้ผมอยู่กับคุณบัณฑิตลีเลิศพันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัทดอกบัวคู่จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นผู้ที่มามอบโชคให้กับลูกค้านั่นเองนะครับรางวัลในวันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่จำนวน43รางวัลนะครับรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์สร้อยคอทองคำหนัก1สลึงจำนวน6รางวัลถ้าพร้อมแล้วเชิญทีมงาน ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่จำนวน43รางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงจำนวน6รางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับและใครอยากจะโชคดีแบบนี้ง่ายนิดเดียวครับเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ลงบนฉลากของผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ชนิดใดก็ได้และส่งมาที่ตู้ปน111ลาดพร้าวกรุงเทพ10310นะครับหรือว่าใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง14มิถุนายน2566นี้นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของดอกบัวคู่นะครับอย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะครับเพราะว่ารางวัลใหญ่รอคุณอยู่ลุ้นรถลุ้นทองกับดอกบัวคู่